เที่ยวกันต่อในภาคใต้เหมือนกันที่จังหวัดสงขลานะครับใครที่ชอบไปดูของเก่าแก่นะครับโดยเฉพาะเครื่องใช้ที่เป็นของโบราณนะครับจานชามสังคโลกเครื่องลายครามเก่าแก่ต่างๆต้องไปที่บ้านประไพย่านเมืองเก่าสงขลากันนะครับมีของจัดแสดง 3,000 กว่าชิ้นนะครับเป็นของสะสมที่เป็นลักษณะของพิพิธภัณฑ์ให้ไปท่องเที่ยวกันได้ครับ ตระการตาตั้งแต่ภายนอกบ้านเลยครับที่ประดับตกแต่งไปด้วยเครื่องลายครามงานเซรามิกต่างๆเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เรียนรู้กันนะครับมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางเข้ามาเที่ยวบ้านประไพซอยหนองจิกตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาครับซึ่งปรับปรุงตกแต่งบ้านท่านขุนที่เป็นบ้านโบราณอายุมากกว่า100 ปีตั้งอยู่ที่ถนนนางงามย่านเมืองเก่าครับแล้วก็เปิดให้เข้าชมตอนนี้ฟรีเลยนะครับ นายกระจ่างจารุพฤกษ์พันธ์เจ้าของบ้านประไพครับเป็นนักธุรกิจด้วยแล้วก็เป็นข้าบดีชื่อดังในจังหวัดสงขลานะครับเล่าว่าชื่อประไพก็คือชื่อภรรยาครับด้วยความรักระลึกถึงภรรยาอันเป็นที่รักที่จากไปแล้วนั่นเองก็ตั้งใจที่จะประดับตกแต่งบ้านหลังนี้ครับแล้วก็เปิดให้มาท่องเที่ยวชมนะครับจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้โบราณนะครับทั้งเครื่องเบญจรงค์แบบไทยในสมัยรัชกาลที่ 5เครื่องใช้โบราณของชาวมุสลิมก็มีแล้วก็เครื่องใช้ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมจีนมากกว่า 3,500 ชิ้นนะครับทุกมุมของบ้านเต็มไปด้วยเครื่องเบญจรงค์ตั้งแต่ซุ้มประตูฝาผนังต้นไม้แล้วก็จัดมุมระดับแสงสีให้สวยงามนะครับ ขณะเดียวกันก็มีความร่มรื่นในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะครับตัวบ้านเองก็ปรับปรุงเสริมความแข็งแรงเพื่อการใช้งานแล้วก็ความยั่งยืนของตัวบ้านนะครับเต็มไปด้วยต้นไม้มีความร่มรื่นนะครับมาเดินเที่ยวชมกันได้ทั้งวันเลยครับตอนนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่จุดถ่ายรูปของย่านเมืองเก่าสงขลาคึกคักไปแล้วครับ
แน่นอนที่สุดเป็นความสุข นะโอ้วันนี้นักท่องเที่ยวบางวันเป็นพัน ทุกคนมา ทุกคน happy หมด เพราะมันไม่มีที่ไหน นะ แล้วเราก็เปิด ฟรี ก่อนนะเพราะผมอยากจะทำเมืองก่อนแล้ว ไอ้เก็บเงินค่อยว่าทีหลัง แต่เราก็จะเป็นนะพอนักท่องเที่ยวมาทุกคนก็บอกผมต้องเก็บตังค์นะ ไม่อย่างนั้นของมันจะเสื่อมเร็ว
บ้านประไพตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ต่างชาตินะครับเดินทางมาเที่ยวชมมาถ่ายภาพวันหนึ่งหลักพันคนต่อวันเลยนะครับก็ทำให้ย่านเมืองเก่าสงขลาคึกคักขึ้นมามากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตจะเพิ่มข้อมูลความรู้ผ่านทางแผ่นป้ายข้อความต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้ประวัติของเมืองอีกด้วยครับ ตอนนี้เปิดให้ชมทุกวันนะครับ 9 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นนะครับก็อยากให้นักท่องเที่ยวได้ไปดูให้สมกับความตั้งใจของเจ้าของบ้านนะครับที่รวบรวมเอาของดีแล้วก็อยากจะให้ถนนที่เป็นเมืองเก่าแบบนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ